อันนี้คือเนื้อไก่ปลอมนะคะ vegan chicken บัวไม่ได้กินวีแกนหรือ vegetarian หรอกแต่บัวชอบ เดี๋ยววันนี้จะทำผัดน้ำพริกโหระพาไม่ใช่น้ำพริกใบกะเพรา วันก่อนทำกับกุ้งกับ scallop อร่อย วันนี้ทำกินคนเดียว มิสเตอร์กินพิซซ่า ส่วนผสมก็มีหอมใหญ่ พริกหยวก แล้วก็ใส่ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน เท่านี้เลยนะจ๊ะ อร่อยเด็ด ล้างก่อนเพื่อความสะอาดสุขอนามัย เพราะโบได้จะคิดเรื่อยว่าในกระบวนการผลิตอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาล้างหรือว่ามีตรงไหนตกสกปรกหรือเปล่า เพื่อความสบายใจของตัวเองนะคะ ก็จะล้างก่อน ถ้าคุณได้ดูวิดีโอประจำนะ ตอนทำอาหารน่ะ ถ้าคุณสังเกตน่ะ ก็จะล้างไส้กรอกลูกชิ้น ที่ซื้อมาสำเร็จอะ ล้างหมดเลยนะคะ จะเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งก็ได้นะ <laughs> ไม่ไว้ใจกระบวนการ ล้างสองน้ำซะเลย ล้างสองน้ำซะเลย จะมีคนที่เขาหั่นก่อนล้าง ล้างก่อนหั่นนะ ก็เอาที่สะดวกเลยนะคะ ก็ไม่ได้นึกถึง nutrition สารอาหาร อันไหนที่จะเสียมากเสียน้อยนะ ผักบางชนิดเคยเรียนมา ถ้าหั่นก่อนล้างเนี่ย ก็จะถูกล้างตัวคุณค่าทางสารอาหาร ว่านึกออกแต่ nutrition นึกภาษาไทยไม่ออก คุณค่าทางสารอาหารและโภชนาการ แต่ถ้าล้างก่อนแล้วค่อยหั่น ก็จะไม่เสียไป ไม่เป็นไรนะคะ ได้เลย ได้ยังไงก็ได้สองแบบเลยนะคะ โอ๊ตก็เอาสะดวกเพราะว่า เพราะโอ๊ตอะจะนึกว่าหั่นเนี่ยจะได้ล้างข้างในด้วยไง นี่เลยหั่นหมดเลย แล้วค่อยล้าง แล้วค่อยใส่กระทะรวดเดียว หั่นตามชอบเลยนะคะ หั่นเล็กหั่นใหญ่หั่นได้หมดนะคะ ยีให้แตกหน่อยก็ดี เวลาอยู่ในกระทะจะได้คลุกเคล้าเข้ากันง่าย ไม่เป็นก้อน มาตั้งกระทะกันดีกว่า กระทะนี้โบได้มาฟรีนะ บ้านคุณป้าหลังแรกเลยที่โบทำกับเขาเนี่ย โบเก็บไว้มาหลายปีแล้ว แล้วโบก็ไม่ได้ใช้ จนกระทะใบเก่งของโบนะหูหักแล้วก็ซ่อมไม่ได้นะคะ น็อตเอาไม่อยู่ไม่มีน็อตใส่ ก็เลยไปเอาอันนี้ออกมาใช้ โบชอบใช้กระบวยแบบนี้เห็นพ่อครัวมือฉมังเขาใช้แล้วมันคล่องแคล่วดีอ่ะ ก็เลยใช้มั่งชอบ น้ำพริกสำเร็จนะคะ น้ำพริกโหระพา ไม่มีกะเพราไง ไม่กินเผ็ดหรอกนะ เดี๋ยวใส่ซีอิ๊วหวานรสเผ็ด เพิ่มกระเทียมเล็กน้อยนะจ๊ะ กระเทียมแบบเนี้ยสะดวกดีแล้วก็ไม่เสียด้วยเพราะว่าเป็นกระเทียมในน้ำมันนะคะ ไม่ใช่กระเทียมแช่น้ำไม่ไหวนะ ไม่ใช่กระเทียมแห้งๆแบบใส่เนื้อไก่วีแกน เดี๋ยวถ้าน้องสาวโบ๊ทอ่ะเขาได้วีซ่าแล้วมานี่นะ โบ๊ทก็ไปซื้อมาทำให้เขากิน เพราะน้องสาวโบ๊ทเขา vegetarian ไม่กินเนื้อสัตว์ แต่ถ้าวีซ่าไม่ผ่านก็ไม่ได้มาหรอกนะ ตกไปแล้วหนึ่งรอบ อยากรู้เหตุผล ไปดูที่ช่อง Extra พัชริยานะคะ หรือพี่ Extra นะคะ เขาเล่าไว้แล้วนะคะ กระทะใบโปรดโอ๊ตอะที่หูหักอะร้อนเร็ว อันนี้โอ๊ตมีความรู้สึกว่าเขาร้อนช้า แต่ด้วยเนื้อกระทะเนี่ยเป็นแบบเนี้ยไม่ติด ถ้าเป็นกระทะของโอ๊ตอะติดทุกใบ โอ๊ตก็ใช้ได้ไม่ซื้อใหม่เพราะว่ามีเยอะเลยนะคะเป็นกระทะเก่าตั้งแต่สมัยมิเตอร์อยู่คนเดียวนั่นแหละโอ๊ตก็ไปเดินดูกระทะตามร้านประจำนะออนไลน์ก็ดูจะซื้อใหม่ซื้อใหม่เปลืองตังค์ของเก่ายังใช้ได้อยู่เลยเก็บตังค์ไว้ไปเที่ยวดีกว่า <laughs> ซอสฝาเขียว ไปดูช่องของคนไทยอะที่เขาไปเยี่ยมโรงงานต่างๆ มีตอนที่ไปโรงงานผลิตซอสเนี่ยแหละตามสมบูรณ์อะก็ได้รู้แล้วว่าความต่างของซอสต่างฝาต่างสีเป็นยังไง เป็นระยะเวลาในการหมักและเจ้มจนที่ต่างกันพอเวลาเขาร้อนแล้วก็ร้อนเร็วเลยนะกระทะเนี่ยเดือดเร็ว แต่ตอนที่ไม่ร้อนนี่ช้ากว่ากระทะอลูมิเนียมเก่าแก่ของโบนิดนึงไม่มีสีเขียวนะมีแต่สีขาวกับสีส้ม <laughs> ไม่มีสีเขียวนะขาดสีสัน ไม่มีกะเพราโหระพาสดด้วยเพราะว่าไม่ได้ซื้อมาเมื่อวานกินไข่ดาวแล้ววันนี้งดดูรายการคุณหมอน่ะพูดถึงปริมาณไข่ที่บริโภคได้ต่อวันสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยจำไม่ได้แล้ว1ฟอง2ฟองนี่แหละก็นึกไปถึงว่าแล้วไข่ตุ๋นล่ะเวลาตุ๋นไข่เนี่ยหลายฟองเลยแล้วโดยเฉพาะที่ร้านอาหารเนี่ยไข่ตุ๋นหม้อไฟอย่างเงี้ยโอ้โหเยอะมากกินกันเข้าไปแค่นี้เดี๋ยวรอสุกอีกนิดนึงก็กินราดข้าวได้แหละอดกินเท่านี้วันนี้อร่อยข้าวมีแล้วเป็นข้าวเย็นตั้งแต่เมื่อวานของมิสเตอร์กินพิซซ่าข้าวหอมมะลิหอมจริงแต่เดี๋ยวต้องอุ่นก่อนแล้วก็เอาผัดราดเดี๋ยวเอาแตงกวากินด้วยกันเท่านี้โอ้ยหอม